สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางกลับเมืองไทยไปกับพวกเรานะคะ การเดินทางจะใช้เวลา ยี่สิบ กว่าชั่วโมงนะคะทุกคนบินรอบแรกก็ สิบสี่ ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วจะขอการรีวิวนะคะ สายการบิน Korean Air นะคะ คือปกติเราจะบินกับสายการบินของประเทศญี่ปุ่นนะคะ
น่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม ฮะ ตื่นเต้น
ก็เปรียบเทียบจากที่นั่งกันเลยนะคะ สายการบินของ Korea นะคะ จะที่นั่งสบายกว่ากว้างกว้างกว่านะคะ
เจน่าจะบิน
นั่งสบายกว่าญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ
เจน่าจะบินแล้วเหรอ ตื่นเต้นไหม ไม่ตื่นเต้นเหรอ ตื่นเต้นโอเค
ช่วงเวลาที่สนุกที่สุดของเคียน่าก็จะเป็นตอนเครื่องขึ้นและเครื่องลงนะคะ เขาจะสนุกมากๆเลยทุกคน อาหารนะคะ การบิน สิบสี่ ชั่วโมงครึ่งเนี่ย เขาก็จะเสิร์ฟ สอง มื้อใหญ่ๆด้วยกันนะคะ แล้วก็มีมื้ออาหารว่างให้ หนึ่ง มื้อนะคะทุกคน เครื่องดื่มนะคะ แอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ น้ำหวาน น้ำเราขอได้ไม่อั้นนะคะ แล้วก็จะมีขนมให้กินไม่อั้นเหมือนกันนะคะ แต่เราก็เดินไปขอเองหรือว่าจะกดกริ่งเรียกให้เขาเอามาให้เราก็ได้นะคะ ส่วนการบริการเปรียบเทียบกับสายการบินญี่ปุ่นที่เคยบินนะคะ สายการบินญี่ปุ่นจะบริการดีกว่าในการยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ส่วนตัวจะชอบการบริการของญี่ปุ่นมากกว่านะคะ สายการบินญี่ปุ่นจะให้ความรู้สึกว่ารีแลกซ์และผ่อนคลายมากกว่านะทุกคนเกี่ยวกับการบริการนะคะ ความ friendly ต่างๆนะ คือญี่ปุ่นจะดีกว่ามากนะคะ เกาหลีก็ดีแต่เขาจะไม่ค่อยมีความ อ่อนโยนเท่าไหร่นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นเนาะ ส่วนตัวก็จะชอบญี่ปุ่นมากกว่า เรื่องของอาหารนะคะ ถ้าสายการบิน Korean Air เนี่ย อาหารที่เป็นลายของเอเชียรสชาติไม่ค่อยอร่อยนะคะ แต่ว่าถ้าใครสั่งเป็นอาหารสายยุโรปเนาะ อย่างพาสต้าอะไรอย่างเงี้ยจะอร่อยนะคะทุกคน แอนสั่งให้เคียน่านะคะ อร่อยมากๆนะคะ
So sleepy.
Daddy มีอะไรนะ
ลูกเดินทาง
Daddy มีลูกอยู่ในท้อง หรอ
<laughs>
ตอนนี้เราก็บินมาถึงสนามบินอินชอนของเกาหลีแล้วนะคะทุกคน สนามบินคือดีมาก มีสนามเด็กเล่นเหมือนที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะทุกคน แต่สนามบินเกาหลีคนจะไม่แน่นเยอะเท่าไหร่ แล้วก็มีความเป็นระเบียบวินัยนะคะ เที่ยวบินต่อไปจากโซลไปกรุงเทพนะคะ ใช้เวลา ห้า ชั่วโมงครึ่งนะทุกคน ก็มีอาหารให้กินหนึ่งมื้อนะคะ เครื่องดื่มไม่อั้นเหมือนเดิมนะคะ สรุปการบริการนะคะ เท่าที่เคยบินจากอเมริกาไปกรุงเทพ สายการบินญี่ปุ่นกับสายการบินของเกาหลีเนี่ย ส่วนตัวจะชอบของญี่ปุ่นมากกว่า แต่ว่าเกาหลีที่นั่งสบายกว่า อาหารก็พอใช้ได้ พอๆกันทั้งสองสายการบินนะคะทุกคน ส่วนเรื่องสนามบินเนี่ย เราจะชอบของอินชอนมากกว่านะ ก็ใครสะดวกแบบไหนก็ไปแบบนั้นค่ะทุกคนค่ะ ก็ไม่มีอะไรที่ดี perfect เสมอไปแล้วแต่ตามใจว่าเราชอบแบบไหนนะคะ แล้วทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างคะ สายการบินไหนเป็นสายการบินโปรดของคุณ เม้นต์มาได้เลยนะคะ แนะนำกันด้วยนะ